เมื่อเช้าคุยฝรั่งอ่ะ มาพูดยังไงพูดภาษาคนไทยไทยไทยอ่ะ
ไม่ได้พูดกันสบตากันแค่นั้น
ไม่เอาเอาประสบการณ์ไงเอาเอาถ่ายมาวิดีโอมา เออ
คุยกันเฉย
คุยกันเฉยแล้วพี่ไม่ได้พูดเลยพี่พูดไม่ได้อ่ะพี่ว่าไม่ได้
ว่าบัวได้
เออว่าไม่ได้ อันนี้พี่รู้ไหมพี่พี่สเปคฝรั่งหรือไหมขาวขาวเงี้ยฝรั่งไม่ชอบหรอกไม่ชอบ แต่อย่างเงี้ยพี่เนี่ย จริงๆนี่เรื่องจริงผมพูดเรื่องจริงนะพี่
เหรอคะ
ฝรั่งชอบคนตัวเตี้ยๆเล็กๆแล้วก็ตัวเล็กๆแล้วก็ผมยาวๆดำๆมีโหนกข้างๆแล้วตรงนี้มีกรามหน่อยเออตรงเนี้ยบ้ากามไม่ใช่ <laughs> ไม่มีกรามก็ชอบอย่างเงี้ย ดังแหม่ๆก็ชอบ นี่จริงๆนะพี่ แล้วพี่รวยอย่าลืมพี่น้องนะอย่าลืมผมเดี๋ยวผมก็ยืมตังค์ด้วย นะ เนี่ย ครับโอ้นี่
เอ๊ะเขาบอกให้
โอ้ยนี่คุณนายฝรั่งมาแล้วครับโอ้ย
สวยตลอดกาล
คุณนายฝรั่ง
เอาน้ำเป๊ปซี่ไหม
ฮัลโหล
โอ้ขนาดไม่
ฮัลโหล ฮัลโหล คุณ <laughs> นายฝรั่ง คุณนายฝรั่ง
ค่ะ อันนี้แรกก็ชิเรนไป
คนละร้อยเอง
บอก ฮะ
อย่าเลยอย่าเลย
แม่ คนละร้อยเอง
อ่ะปัน
ลิ้นแล้วก็เพื่อนโทรศัพท์อะไรเนาะสุดท้ายลูก
นี่ปัน นี่นี่คุณนายฝรั่ง
ไอ้เดียว
เออยี่สิบบาท
เอาต้องนั่น
เออโอเค
มาแม่แม่แม่น้ำ
ให้แม่เอาให้อ่ะแม่เอาให้อ่ะแม่นะ
น้ำแข็ง
เออน้ำแข็งอ่าโอเคน้ำแข็งอันนี้น้ำแข็งอ๋อโอ้โหเนี่ยแบบจี้อ่ะ
น้ำเปล่า
อ่าโอเค
น้ำอีกชอบ
เอาแกงมากินดิ
นี่ครับ
เอาเอาสาวเอาช่วยนะเอาตอนนี้มา
บ้าน แม่ที่สอง
นี่อันนี้คุณนายฝรั่งครับเจอข้างทางหยิบมาเขาหยิบมาข้างทาง
อ๋อเมื่อวานเมื่อเช้านี่ก็คุยแล้ว
เพื่อนคุณนายฝรั่งอะไรนะเมื่อวานอะไรอะไรอะไรนะมุกอะไรนะ
เมื่อเช้านี่คุยกับฝรั่งอยู่กับฝรั่งอยู่
มาละ มาเช้าแล้วเมื่อวานคุยยังไงนะอะไรนะ
อ๋อ คนรอ
ชอบชอบคนหล่อชอบคนมีหนวด
ไม่
อะไรนะไม่ได้นะ เอาพูดดิฮะ
เขินเขิน ครอบครองแต่มองก็พอเออไม่ได้ครอบครองแค่มองก็พอค่ะคนหล่อนะ
อะไรอะไร อะไรนะ อ๋อไม่ใช่ครอบครองแค่มองก็พอโอ้โหแล้วคนเนี้ย ไม่ได้มองแต่แค่ครอบครองก็พอคนเนี้ย <laughs> แล้วคนเนี้ย ว้าวมีผัวแล้ว
มีแล้ว
มีผัวแล้วไม่เอาแล้ว ว่าแล้วคนเนี้ยอืม
เขาบอกว่ามีผัวแล้วพี่ก็ยังเอา
<laughs> นู่นครับ ที่เนี้ยบางแสนครับเขาอยากมา เลยพามาครับพอมาถึงก็ไม่ได้เล่นบางแสนครับน้ำมันขุ่นนะครับ
ลงมาเนี่ย
ตอนนี้เลยก็หันมาเล่นโทรศัพท์ต่อฮะ
อร่อยมาก
สามสาว ยำปลาหมึกร้อยห้าสิบ ยำปูทะเลร้อยห้าสิบ
บ้าน
อันนั้นพวงกุญแจสามแสนห้า ต่อรถจาก พวงกุญแจ <laughs> เออ
แม่ขอเล่นหน่อยดิ
สองสาวไปนั่งเป็นโบ๊ทแล้วครับ นกแก้วกับ เจ๊ผาขาซิ่งฮะ นี่ครับนู่นแหละฮะไปเล่นเลยนะครับ อ่า นี่เจ๊พาขาซิ่ง เนี่ยไปเล่นนั่งสปีดโบ๊ทแล้ว เด็กนั่งริมตลิ่งนะป้าน ป้าน อืมนี่ นี่ อ่า ไม้ นี่ ห้องน้ำไหมเหรอ เจอไหมเจอฝรั่งไหม
เจอค่ะ
เหรอหล่อไหมหล่อไหม โอ้โหตามสคริปต์นี่คือ ว่าหล่อมากชอบมากนะ
หล่อมาก
เออไม่ได้คู่แต่ชมก็ยังดีเนาะ เอาเชิญไปเล่นต่อนะน้ำไม่ขุ่นละ กันนอนซะหน่อยนะครับ สารถีก็ต้องนอนธรรมดาครับสารถีนะครับ นี่ชายหาดชายหาด นี่ครับ โอ้ยนอนก่อนนอนก่อนง่วง เมื่อคืนเปิดร้านอาหารแล้วก็ ยังไม่ได้นอนเลยครับเข้าไปก็ มาเลยฮะมาที่สามกว่านะครับมาถึงนี่ที่สี่ก็ถึงหกโมงเช้าแต่คืนนี้ก็ตรงนะฮะไปบุรีรัมย์อีกแล้ว บุรีรัมย์ฮะเล่นงานที่บุรีรัมย์ตลกครับชุดทีมด็อกแด๊กเชิญยิ้มนะฮะมีหลองสกอร์เปียนนะฮะ หนุ่มสั่งซุปเปอร์โจ๊กนะครับ ด็อกแด๊กเชิญยิ้มนะฮะแล้วก็ใจลอยก้าวยุทธยาปีเตอร์เจมส์เชิญย้วยขาวสกอร์เปียนนะครับ อ่าไปเจอกันที่บุรีรัมย์พรุ่งนี้นะครับ ไปคืนนี้นะครับ